เป็นไงไหมครับ
ครับก็เหนื่อย ด้วยหัวใจที่เรามีแค่สองมือเปล่ากับสมองและความคิดที่จะทำงาน จึงต้องไปทุกหมู่บ้านหรือเรียกว่าทุกอำเภอทุกตำบล จึงต้องไปตลอดวันนี้ก็จะไป 6-7 จุดนะครับวันนี้ก็เพิ่งเสร็จมา 4 จุด ดังนั้นถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยกายแต่ว่าก็ไม่เหนื่อยใจ ขอใช้พลังกายและพลังใจสู้เพราะเรากลัวอย่างเดียวคือเรื่องปัจจัยเรื่องเงิน กับการรวมกลุ่มกันของคนเก่า เรานั้นไม่มีปัจจัยเงินที่จะมาสู้กับ หัวเดียวกระเทียมลีบ ที่ไม่มีใครเขาอยากเอาสภาประชาชน เพราะถ้าเอาสภาประชาชนผลประโยชน์เงิน 4,000 ล้านบาทต่อปีมันไปอยู่กับพี่น้องประชาชนหมดสภาประชาชนจะเป็นที่รวมของคนแล้วเขาจะทำอะไร เอาเงินไปให้เขาให้เขาเป็นกรรมการตรวจรับการจัดซื้อจัดจ้างและเป็นกรรมการตรวจดูด้วยว่าเงิน1 ล้านบาทไปทำ 100,000 บาทนี่ไม่คุ้มเขาก็ไม่ตรวจรับ ดังนั้นต้องโปร่งใสทุกอย่างและเงินต้องกลับไปคืนหมด จึงไม่มีใครมาอยู่ด้วย แต่หลายคนที่หลังจากเห็นอุดมการณ์เห็นว่าเราเอาจริงอาจารย์ก็มีสจหลายคนนี่มาขอใช้อุดมการณ์ด้วยสสหลายคนก็บอกว่าเห็นด้วยกับอุดมการณ์เพราะเราบอกว่าผมตัวคนเดียว มีประสบการณ์ในการเมืองแล้วบริหารสจได้ขอเป็นมิตรกับสจทุกคนและเป็นมิตรกับสสทุกพรรคดังนั้นหลายคนที่เขาเห็นด้วยกับอุดมการณ์ทั้งระดับจังหวัดและระดับชาติเขาก็มาให้แรงใจให้กำลังใจและช่วยเหลือโดยเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ